ทำให้เราเสียลูกค้าไปได้เลยนะ
แต่ว่าการทิ้งระยะเวลานานๆก็มีส่วนนะคะอย่างสมมุติเราดูตอนกลางคืนนี้เราจะไปโอนตังค์พรุ่งนี้ตอนเช้าแต่เราดูไปดูมาตื่นเช้ามาเจอร้านอื่น
ใช่
สวยกว่าดีกว่า
เปลี่ยนใจ
เขาก็เปลี่ยนใจ
bye bye ไม่แคปและลบอันที่แคปออกไปเอาร้านอื่นดีกว่าว่ะ
<laughs> เอาร้านมาอื่น นี่ก็เป็นข้อเสียนะคะแต่คุณกิฟต์คะการใส่รูปก็มีผลเหมือนกันใช่ไหมคะรูปสินค้า
ใช่ค่ะ รูปเนี่ยก็ควรเป็นลักษณะของแนวนอน เพราะว่าจะได้เห็นในรูปแบบที่มันเต็มอะเต็มเฟรมว่าแบบว่ามีรายละเอียดมากนะแล้วก็
ใช่
เลือกการเลือกรูปภาพเนี่ยต้องเป็นรูปภาพที่ใหม่ ข้อความก็ต้องห้ามก๊อปปี้คนอื่นด้วยนะคะ
โดนฟ้องได้เลยนะเนี่ยทีเดียว
ใช่ ก็และนี่ค่ะก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปในยุคนี้นะคะที่มีการนำโซเชียลเน็ตเวิร์กมาใช้ในการหารายได้ แต่ที่สำคัญคุณต้องไม่หลอกลวงคนอื่นนะ เพราะว่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนบางทีเนี่ยโดนฟ้องได้ด้วยนะคุณ
ใช่ เสียเครดิตด้วยเนาะเรา
ใช่
ซื้อของเขาไปแล้วเราไม่ได้ของที่เราหวังนี้เราก็
ค่ะ
โมโหอะคนอารมณ์โมโหบางคนก็จะแบบแท็กเพื่อนๆว่าอย่าซื้อร้านนี้นะอย่าซื้อร้านนี้นะคะบางทีเนี่ยข้อผิดพลาดน่ะเล็กๆน้อยๆอย่างสมมติ เราส่งของให้ลูกค้าผิดคน เป็นไปได้นะคุณกิฟต์แบบว่า
เป็นไปได้
เขาได้ของตามที่เขาไม่ได้แบบหวังไว้ไม่ได้เป็นของที่เขาต้องการจะซื้ออย่างเงี้ยก็จะทำให้เขาก็คิดว่าเข้าใจผิดว่าเราไม่ได้ส่งของให้เขาตามที่ต้องการอะไรอย่างงี้ก็อาจจะ
เราเสี
เกิดความเข้าใจผิดเสียเครดิตได้
ยฐาน เสียเครดิตแล้วเสียฐานลูกค้าด้วยนะ ก็สำหรับข้อมูลทั้งหมดนะคะ ต้องขอบคุณ ข้อมูลจากหนังสือขายไม่ได้กูเลิกของอาจารย์วิทยานะคะ ที่ทำให้เราได้นำเทคนิคการขายของออนไลน์มาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะ
ดูจากการตั้งชื่อหนังสือนะคะดึงดูดใจมากขายไม่ได้กูเลิก
<laughs> ใช่
เลิกหรือเปล่าคะจะเลิกไหม นี่เราฟังอย่างนี้แล้วนะคะก็ไม่ยากเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะมีธุรกิจออนไลน์นะคะเป็นของตัวเองโดยที่ไม่ต้องลงทุนนะคะเปิดหน้าร้านอะไรอย่างงี้ไม่อยากเสียตังค์เยอะนะคะก็ลองนำคำแนะนำนี้ไปใช้ดูนะคะจ๋าคิดว่าเนี่ย Facebook หรือ Instagram เนี่ยเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะให้คุณผู้ฟังเนี่ยสามารถขายของและสร้างรายได้อย่างเป็นกอบเป็นกำได้เลยค่ะ
เหมือนอย่างแขกรับเชิญในช่วงแชร์ทางสร้างอาชีพนะคะ ในช่วงหน้าของเรานี้ เราได้เชิญคุณเอกภพสุขใสค่ะ เจ้าของแบรนด์นิยมหนังที่เป็นผู้ที่มีความประสบความสำเร็จจากการขายสินค้าออนไลน์ การันตียอดขายความขายดีเนี่ยจากการมียอดไลค์แฟนเพจมากกว่า 5,000 คนค่ะ ซึ่งใครที่อยากรู้เคล็ดลับความสำเร็จและก็หนทางการสร้างรายได้ของคุณเอกภพนะคะ ก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนขึ้นไปไหนนะคะ พบกันใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ